สวัสดีครับ ผมธีรวัฒน์ครับ วันนี้ก็ มาพูดให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัวกล้องส่องภาพความร้อนนะครับ ที่เราจะเอาไปใช้ในระบบไฟฟ้านะครับ เหตุผลที่เราเอากล้องส่องภาพความร้อนไปใช้ในระบบไฟฟ้าเนี่ยเนื่องจากว่าตัวเทคนิคโดยกล้องถ่ายภาพความร้อนเนี่ยมันทำให้เรามองเห็น ความผิดปกติหรือ สิ่งที่มีปัญหาในระบบไฟฟ้าได้ง่ายและเร็วนะครับ ทำให้ในการซ่อมของเราเนี่ยหรือในการที่จะแก้ไขปัญหาเนี่ยมันทำได้อย่างรวดเร็วและตรงประเด็นนะครับ ก็ ที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยก็คือกล้องถ่ายภาพความร้อนนะครับ ก็การใช้งานไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากนะครับ เพียงแต่ว่าเราใช้กล้องเนี่ยมองไปยังระบบไฟฟ้าของเรานะครับ ก็เราก็จะเห็นตัวอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าของเราเนี่ยแสดงขึ้นที่หน้าจอนะครับ แล้วก็ตรงไหนที่ เป็นจุดที่มีปัญหาเนี่ยมันก็จะแสดงเป็นรูปของ ความร้อนเกิดขึ้นนะครับ ก็ ทีนี้ในส่วนของประเด็นในเรื่องของการวิเคราะห์ปัญหาเนี่ย สำหรับผู้ใช้เนี่ยอาจจะต้องมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของตัวหลักการทำงานของกล้องสักนิดหนึ่งนะครับทำให้เราจะวิเคราะห์ในเรื่องของปัญหาได้ตรงประเด็นแล้วก็มีความชัดเจนนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมฝากไว้นะครับในการใช้งาน ตัวกล้องส่องภาพความร้อนเนี่ยนะครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ผู้ที่ใช้เนี่ยจะต้อง มีความเข้าใจในระบบไฟฟ้านะครับ เพื่อในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ก็ฝากประเด็นไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ